นี้ก็ บล็อกแม่เหล็กไม้ค้าเหมือนเดิม วันนี้พี่อาร์มี่มางานวันเกิดพี่อะไรนะลูก พี่อะไรนะ มางานวันเกิดพี่ญาดา ระหว่างที่เรารอกินเค้กกัน แล้วก็ได้นี่แหละจ้าบล็อกแม่เหล็กไม้ครับ กับอะไรนะดารินอันเนี้ยลูก ต่อเลโก้นะคะ วันนี้ระหว่างรอกินงานวันเกิด พี่อาร์มี่ก็เอาบล็อกแม่เหล็กไม้ครับ ส่วนน้องดารินก็ต่อเลโก้ โอ้โห อันนี้เป็น งานวันเกิดของพี่ญาดา เรามาร่วม รอเป่าเค้กนะคะ อันนี้เด็กๆกำลังจัดสถานที่กันเลย นี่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 มาดูเลยจ้า เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ ธีมงานวันเกิดของเรา นี่เลย
พาลูกโป่งให้
นี่นี่คนเนี้ย มานี่มานี่มานี่ เจ้าของงานวันเกิด อ้าว อันเนี้ยเป็นเพื่อนบ้านของอาร์มี่เองนะ ชื่ออะไรคะแนะนำตัวเนาะ
ชื่อยาดาค่ะ อายุ11 ปี
โอ้โห ชื่อยาดา วันนี้เป็นงานวันเกิดของพี่ญาดาอายุ11ขวบกันแล้ว ส่วนคนนั้นชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรนะ น้องอะไร
ชื่อน้องกีตาร์
ชื่อน้องกีตาร์ครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านของอาร์มี่เหมือนกันคนนี้ชื่ออะไรลูก
ชื่อมัดหมี่
ค่ะ คนนี้เป็น
น้องมัดหมี่
น้องมัดมี คนนี้เป็นน้องสาวของใคร น้องสาวของใคร น้องสาวของแม่ได้ไง น้องสาวของพี่อาร์มี่ นี่มาดูกันนะคะ บรรยากาศ งาน โอ้โห เล่นเลยลูกเล่นเลยค่ะ เล่นได้เลย ระหว่าง นี้เด็กๆก็มาต่อบล็อกแม่เหล็กไมค์ครับกับต่อเลโก้ นะคะไม่เอาไม่เอากันลูก นี่จ้าอันเนี้ยของเล่นชิ้นเนี้ยมันจะดีมากเลยใช่ไหมเนี่ยนี่เขาเรียกอะไรนะคะ เลโก้โอ้โห นี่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 เด็กๆชอบมากมากเลย มางานวันเกิดแต่ว่าก็ มีกิจกรรมให้เล่นรอนะคะ นี่จ้า อันนี้เป็นชุมชนเด็กบ้านพักโรงพยาบาลของเรา นี่จ้า อันนี้คือ the gang นะคะ the gang ของอาร์มี่มัดมีนั่นเอง
แหวนหล่นมาจากพี่เอง
เด็กๆก็จะ ต่อกันแล้วก็ทำให้เด็กทำให้ลูกๆเรามีสมาธิด้วยนะคะ หากเพื่อนๆบ้านใดยังไม่มีบล็อกแม่เหล็กไมค์ครับหรือว่า ตัวต่อเลโก้ใช่ไหมน้องดาริน นี่ไปหาซื้อได้เลยใช่ไหมดาริน ดารินอุ้ยคนเก่งอันนี้ดารินพี่อนุบาล3นี่ดารินเก่งมากๆเลย อามี่ก็เก่งเลยพี่อามี่ดูสิเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นชิ้นโปรดอยู่นะคะเนี่ยไม่ว่าจะไปไหนมาไหนบล็อกแม่เหล็กไมค์ครับก็จะติดตัวพี่อามี่ไปตลอดเลย เพราะว่าชอบมาก ใช่ไหมคะ นี่ส่วนลูกสาวคนเล็กของเรา นี่จ้าก็เล่นในตัว เขาเรียกอะไรนะคะ
มาแต่งครับเอา
เลโก้ค่ะ ก็เล่นเลโก้ เล่นเลโก้ตัวนี้มันจะเหมือนเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆด้วยเล่นเลยค่ะ แล้วก็จะมีจินตนาการว่าอยากต่อเป็นตัวไหนยังไงนะครับวันนี้น่าจะมาแบบงานวันเกิดในธีมสีฟ้าแน่ๆเลย ใช่ไหมคะแม่ฝนน่าจะธีมสีฟ้าใช่ไหมคะเนี่ยฟ้าขาวเพราะว่าเจ้าภาพเขาชอบฟ้าขาว พี่ญาดาครบ11 ขวบกันแล้วนะ นี่จ้านี่ ระหว่างนั่งรอก็คือไม่เด็กๆไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเป็นสมาธิสั้นเราก็จะมีของเล่นหรือว่ามีกิจกรรมให้ลูกๆเราได้ทำระหว่างนั่งรอ นี่จ้ะนี่ โอ้โหมานะครับเพื่อนๆจ้าอะไรอะลูก
ปืนไม่มีกระสุนไม่จำกัด
โอ้โหทำปืนได้ด้วยเหรอเลโก้อะไหนไหนไหนแม่แปมดูสิ
1 ล้านบาท
ไหนแม่ดูสิครับอุ้ยเพื่อนๆดูสิอาร์มี่ทำปืนด้วยเอาเลโก้มาทำเหรอลูก ไหนไหนเอ่ย เก่งมากดูสินะของดารินเนี่ยดารินสร้างอะไรลูก สร้างอะไรคะ สร้างน้ำตกโอ้โห
น้ำตกอะไรท่วมหมดเลยเนี่ย
มีน้ำท่วมเลยแม่น้ำไหลออกมาช่วงนี้เป็น
หาด
เหรอคะของมัดหมี่สร้างเป็นอะไรอะลูก มัดหมี่จ๋าสร้างเป็นอะไร นี่ของน้องหมี่สร้างเป็นอะไรลูก
ปังปัง
สร้างมั่วเลยน้องมัดหมี่สร้างเมือง
เมืองไทย
โอเคเก่งมาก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 เด็กๆทุกคนเก่งมาก มานะจ๊ะอันนี้ก็เอาบรรยากาศ มางานวันเกิดพี่ญาดามาให้ดูนะครับเรายังไม่ได้เป่าเค้กกันระหว่างนั่งรอเราก็จะ เอาบรรยากาศนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเด็กบ้านพักโรงพยาบาล เราทำอะไรยังไงกันนะครับยังไงก็ฝากไลค์ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องน้องอาร์มี่มัดหมี่ด้วยนะฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากแชร์กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย